สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาดูกราฟทองกันนะว่า ในวันที่ หก นะกุมภาพันธ์เนี่ยมีโอกาสจะไปในทิศทางไหนนะครับ มาวางแผนในการเทรดกันนะครับ ก่อนอื่นต้อง รู้ก่อนว่าทองเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ แต่ว่าแต่ว่าเขาขึ้นมาจากตรงนี้นะ หนึ่งพันหกร้อยสิบหก นะครับ ขึ้นมาเนี่ย ทำจุดสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ใช่ปะ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นมาเท่าไหร่โอ้เยอะมากนะ เนี่ย ขึ้นมา สามหมื่นสี่พันสองร้อย จุด อ่ะ เรียกกลมๆ ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันจะย่อนะครับ ถ้ามันจะย่อโดยทั่วไปนะ มันจะย่อหนึ่งในสาม หนึ่งในสามนะครับ อ่า หนึ่งในสามของราคาที่มันช่วงที่มันขึ้นมานะ อ่ะ ก็แถวเนี้ย อ่า เนี่ยครับ เส้น อี เอ็ม เอ พอดี เป๊ะๆเลย เป๊ะๆเลยนะ อืม นะครับ แนวต้านมีตรงนี้ เห็นไหม แนวต้านปุ๊บ เนี่ย มันก็จะมีตรงนี้ เห็น แท่งตรงนี้นะ แล้วก็แนวรับอีกแนวหนึ่งนะ แนวนี้ อืม นะ แนวรับอีกแนวนึง อืม อ่ะ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทองนะ ปกติถ้ามันย่ออย่างน้อยที่สุดนะ มันต้องย่อลงแนว สามแปด จุดสอง นะ ย่อลงมาตรงนี้ ปึ้ง ถูกไหมครับ ย่อแล้วขึ้นต่อนะ ย่อแล้วขึ้นต่อ แต่ถามว่ามีโอกาสย่อแล้วขึ้นต่อไหม เราไปดู time frame มัน มีโอกาสนะ เพราะว่า time frame มันเนี่ย ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะ เนี่ย แท่งราคายังเป็นสีเขียว มีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบนเลย มีโอกาสขึ้นไปทดสอบด้านบนเลยนะ เพราะฉะนั้น เอ้ย ตอนนี้ นะ ย่อบ่ายนะครับ ย่อบ่ายนะ จะรอบ่ายตรงไหนก็รอแถวๆนี้แหละ เนี่ย โซน หนึ่งพัน แปดร้อยสามสิบ อืม หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ รอดูแนวนี้ก่อน อ่า นะ รอดูแนวนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันหลุดมาก็รอแถวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ดู time frame เล็กๆสิ อืม time frame เล็กๆ อืม โซนนี้โซนนี้ รอแถวโซนนี้ดีกว่านะครับ อ่ะ ตรงเนี้ย หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเนี่ยรอรอแถวนี้ดีกว่านะครับ ให้มันลงมาก่อน อย่าเพิ่งไปช้อนนะ <laughs> อย่าเพิ่งไปช้อนเขานะ เออ ใจเย็นๆนะครับ อ่า มันอาจจะเป็น จะขึ้นมาแบบนี้ เนี่ยแล้วค่อยเด้งใช่ไหมนะ แบบนี้นะสำหรับเจ้าตัวทองนะครับ เพราะฉะนั้นรอดีกว่านะ รอแถวหนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้านะครับ อ่า ส่วนคนที่ถือไม้ sell มาก็ถือต่อไปเรื่อยๆนะครับ วาง stop loss ไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ นะ หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ ล็อกไว้นิดหน่อยนะ ใช่ปะ ห้าจุดนะ ห้าจุด อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่มีของนะ คนที่ยังไม่มีของก็นั่นแหละ sell ตามก็ได้นะ แต่ว่า sell มันลงมาเยอะแล้วอ่ะ เสียเปรียบนะ ลงมาเยอะแล้วเนี่ย ลงมาสองในสามแล้วอ่ะนะครับ มารอ มารอ มารอดูแถวนี้ดีกว่านะครับ โอเค วันนี้ประมาณนี้